สบายดีพี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดภาพมากจะเห็น สาวคูณ มาเป่าปากนี่แหละพี่น้องปากชาวแพทย์เนี่ยพี่น้องปากเป็น แผล มาเป่าน้ำเบาหิดนี่แหละพี่น้องนี่อันนี้ก็เที่ยงหน้าเพิ่น EP 2พี่น้อง ทางไปคอนแต่แหละอยู่หน้าเพิ่นนี่เลยนี่ แถวหน้าเพิ่นไม่ได้ กกไม้น้อยๆดอกพี่น้อง โอ้ เพิ่นหนึ่งเข่าตอนแรงพี่น้อง มีแต่พื้นด้นน้อยๆ
ต้นบางใหญ่
<laughs> ชุกอยู่บ่หมดเข่าเพิ่นพี่น้องเบิ่งดูอะไรฮะ
อายแห้ง
มีแต่ด้น น้อยๆ ขึ้นอายแหละ โอ้
อยู่โต๊ะแล้ว
อืม อืม
เออ
ผู้หญิงนะผู้นี้ก็ อืม ชายผู้เดียวนี่
ตอนแรงๆพี่น้อง
ไปน้ำเจ้า
ผลก็ หยุดเลยพี่น้องบัดค่ำมาบัดหยุด เช้าตกบาทนี่ อ๋อตัวเต้นฮอด4 โมงแล้วนี่ เข้า5 โมงเลยพี่น้องผลก็เช้าหยุด
กันเลย อันนี้ก็เราบอกเป็น
เป็นเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นา
เนาะตกเบิดมื้อเพราะว่าหากระเช้าผล
บ่ แล้วเข้าหัวหน้าจัง เข้าแล้วเกี่ยวแล้วเนาะ
มันยาก
แม่น
เมื่อแบบ
อยู่ให้อยู่หน้าน่ะสบายเนาะ
ว่าเฮ็ดปวกแถวนี้บ่ออกนะ
ยังไม่ทันออก
หืมบ่ทันได้ออกแล้วเฮาได้มาเนี่ย
มาดิ
อืม
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวกน้ำแกง
เป็นหมู่ละลายฮะ
เออ ได้ในหัวเถียงเฮาโลด
เออนะฮะ จดเมียนอยู่วันที่เท่าไรแหละวันที่18เดือน7
ไอ้เฮ็ดปวกน้ำแกงค่ะ
<laughs> จดออกอีก
หมู่ใหญ่ๆฮะเนาะ
เออบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกเออดอกน้อยๆ
ดอกน้อยๆฮะ
จดเ
มันออกแล้ว
เออปวกจิก
ฮ็ดออกอีก
เออเฮ็ดปวกจิกนั่นแหละ
เออออกแล้วหันเจ้ากระตาไปหาบ
เอาได้มาเนี่ย อืม
เบิ่งมันยังบ่เคยเบิ่ง
ญาติกับแม่เฒ่าเลิศมื้อเช้านี่ในหัวเถียงเฮาค่ะ
นี่แหละ
มาแต่เฮ็ดเพาะ
บ่อีไผ่เอาแต่คืนนี่มาเยืองจากแตนแล้วเพิ่นเห็นในหัวเถียงเฮากระจอบอยู่หั่น
เนี่ยเทียงเพิ่นก็ได้พี่น้อง
บ่เห็นมันออกเมื่อคืนนี่แบบพออีไผ่มาเยืองเอาเห็ดในหัวเถียง เจ้าเห็นตัวเองบ่เอาก็ได้บักหลาย
นี่เขาแล้วเข้าบ้าน
บ่
มียาสูบเขาไปหายาสูบแล้วก็หางขาดกูว่าตกตาราง
ซื้อยาสูบติ
อันนี้ก็บ่ได้สูบนี่เพิ่นก็บ่ได้สูบคำนี้เฮ็ดสูบอยู่
เมื่อเด้อเฮ้ย และมื้ออื่นอยู่แล้วพุ่นแหละพี่น้องกินมาเป่าน้ำเพิ่นอีกนี่ หากลับมาเป่ามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มันก็ดังทั่วประเทศแล้วออกไปว่ากันเลย
<laughs> เพิ่นเป็นหมอพี่น้องเพิ่นเป็นหมอพี่น้องเอ้ยหมอเป่านี่แหละ
ผู้ใดเจ็บปากเจ็บหยังก็มาเป่าเด้อนำเพิ่นนี่
ทั้งแหวไปคนแต้พี่น้องเอ้ยนาเพิ่นก็ได้นี่เพิ่นอยู่นา เพิ่นนอนอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง แล้วก็ สิออกไป ข้างนอกเลยพี่น้อง ทางเข้า ไปนาเพิ่นนี่ เดี๋ยวนี้ ทางนี้ไปคอนแต้ ไปคอนแต้ไปชิโน่ไปเลยพี่น้อง ทางนี้ไป สวรรค์ปากซ่องไปเลยพี่น้องแก้งกอกแหละ นี่ ไปบ้านห้าง ไปออกมาข้างนอกเลยพี่น้อง ว่า มีเถียงหลังนี่ ทางแหวนาเพิ่นนั่นแหละ นาบ่ฮิตนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง แม่ใหญ่ซุปหน่อไม้นี่พี่น้อง แหวเอาข้าวเมื่อออกไปกินอยู่นาพี่น้องบ่ได้นึ่งข้าวอยู่นา เอาข้าวอยู่บ้านออกไปกินอยู่นา
ตั้งงัวจะ
ซุปหน่อไม้
เฮ็ด
มาทางนี้ เจ้าคูณเพิ่นย่างปลาพี่น้อง
เฮ็ดอีช่างเฮ็ดดี
ย่างปลากระบอกพี่น้อง กับย่างข้าวจี่ให้ชาวแพทย์เพิ่นน่ะพี่น้องเพราะ เพิ่นสิย่ำป้อน
เอาไปคอยที่ดูได้
พอจะมากับถุงงัวนะพ่อ
หาแนวใส่เฮา
ย่างปลากระบอก
เบอร์ไผโทรมาซั่นน่ะ
สิมีไผ
ฮะ
ซอมเมย นั่งเผาซุปหน่อไม้พี่น้อง
จับส่งผีเครื่องมาจังหน่อย
หน่อไม้ เฮือนใกล้เขาเปิดเพลงพี่น้อง
ก็เลยว่าเขา
ที่ใส่ถุงออกไปกินอยู่นาพี่น้อง
จับดูหมดเลยอ่ะ
ตรงยางไม่ใช่
อ้าวใส่เลยนี่ตรงยางมันสิบ่ล้มนะ ยางตรงยางสปา มึงเอามาไหม
เอาน้ำมันใส่ได้ไหมใหญ่ เอาน้ำมันใส่หน่อยเด้อ
กินน้ำมัน
เออ
สับการเลยกูจะกินน้ำมัน
<laughs> ข่อยมักน้ำมันนะพี่น้องมักน้ำหน่อไม้พอแล้ว ยังชะเมยแน่ยังชะเมยเจียง
ตอนอีกไม่ใหญ่ ตอนอีก
<laughs> ยังได้ตอนมันอีก ข้าวจี่เพิ่นเลี้ยงกันเต็มเลยพี่น้อง
มาเมย ใช้ถ้วยเดียว
ช่วยเจ้าแล้วผมอยู่เฮ็ดเป็นออม
เดี๋ยวสิออกหน้าเลยพี่น้องโอ้คนกระตกมาอีกเลย ขึ้นมา เบิ่งสิพาพี่น้องเบิ่งทางออกหน้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาอีกแล้ว จับ โอ้ อัดสี่ออกหน้าบัด จะควันยังพี่น้อง ควันไฟอยู่ ดูดยัง ไฟ ฝนก็มาอีกแล้ว เป็นเงื่อนมาอีกเลยพี่น้องเอ้ย ออกฮอดหน้าอยู่บ่ ทางออกมาหน้ากับเปื้อนๆ
น้ำเยอะแน่นะ
แถวน้ำอยู่หน้าเปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งสังเกตเบิ่งทางพี่น้อง ภาพมันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้ เปียกหมดเลยนี่ ทางดูพี่น้อง สังเกตเบิ่งทางนี่ ก็
บ้านทาง
<laughs>
ทางร้าย
เบิ่งดูพี่น้องทางนี่ ทางออกนา อ๋อโตเจริญใช่เจริญครัวอยู่นี่ อ๋อโต มารถอัดสี่คนพุ่น เบิ่งแน่นี่ อ๋อโต น้องเอ้ย เขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องแน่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 เห็นบ่ <laughs> ฝนกระตกอีกนี่ มันเข้ากันอำลำเลยนี่ แน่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  พี่น้องเอ้ย ทางดินดาบซ้ำ บ่มีดินทราย มันก็เลยเจือก แน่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  ฝนก็มา แดง จับ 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 จับจำพี่ มึงหาแหนมหาหยัง เออ เปียกเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดหน้าครับคักนี่ เปียกแล้วบาดนี้เอามาแฮงบาด พี่น้อง ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยเปียกหมดแล้วนี่ โอ้ เอามาแฮงบาด บ่ได้ใช้ถือผ้ากันฝน เอาล่ะพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เอาปิดแน่ครับผม